เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นี่ก็มาเจอกับผมในเกม ARK Crystal ใน อี พี ที่ สี่ กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้นี้ผมก็มีภารกิจไปจะเป็นสไปโนซอรัสกันนั่นเองอ่าแล้วยานพาหนะในวันนี้ที่ผมจะเอาไปก็น่าจะเป็นทางด้านของซ้ำเข้าไปละกันเนาะโอเค ไปกันดีกว่าไป คือซ้ำเข้าเนี่ยเป็นตัวแข็งชั้นเลิศเลยทีเดียวนะแล้วตอนนี้นี่ผมได้ทำการล่อสไปโนไว้เท่าๆบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเราจะได้ไม่ต้องไปเดินไกลนั่นเองอยู่ในเอ่ยอ่านี่อยู่ด้านหน้าของเราเลยไอตัวนี้นี่เลเวลเก้าสิบคือมันมีเลเวลเก้าสิบห้าด้วยนะแต่แบบ มันอยู่ค่อนข้างไกลบ้านนะเข้าใจคำนี้ใช่ไหมเออก็เลยแบบเอาเก้าสิบนี่แหละใช้ได้โอเค มาดิมาดิก็มาดิครับอุ้ยอุ้ยมันมาตีรัวจังวะเออได้อยู่ถ้า damage แค่นี้นี่ก็ได้อยู่อ่ะเออได้ทั้งวันนะบอกเลยเฮ้ยเอาเอาครึ่งวันก็พอละเออถ้าใจให้ครึ่งวันก็พอแล้วนะเดตุยเดตุยเออมาสิครับเฮ้ยมาสิครับแต่เพอเบอร์นี่มันจะตายก่อนไหมเนี่ยเออเจ้าจ่ายพวกลูโซ่มันจะตายก่อนยังไงก็ไม่รู้อ่ะเออคือ damage ของ damage ของเรานี่มันก็เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่แบบน่าจะยังไม่ตายง่ายหรอกคิดว่างั้น เออคือแบบน่าจะเกือบเกือบอ่ะกึ่ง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 เกือบตายอะไรเงี้ยเออโอเคมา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 ยิงไปเรื่อยๆนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคือถ้าเราจับไม่ได้นี่เราก็เสกขึ้นมาจับเลยเออง่ายดีเออถ้าตัวนี้นี่จับไม่ได้นะเดี๋ยวเราก็เสกมาสักเลเวลสองร้อยแล้วกันโกงหน่อย <laughs> เออคือแบบตัวธรรมชาตินี่เลเวลมาสุดก็เก้าสิบหนึ่งร้อยนี่แหละไม่ไม่ไม่เกินนี้นะเออตอนนี้นี่มันน่าจะใกล้นี่แล้วแหละเออติดไปดิเดี๋ยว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 เออตามตัวตามติดตูดอ่ะเออเจ้าวันนี้นี่ก็ตามติดตูดนะบอกเลยคือคว้างคว้างคว้างมาให้มันในนี้นะมาให้วิ่งนี่ให้มันบังในตัวเรานี่แหละเอออีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งอีกเอ้ยเดี๋ยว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 อ้าวเรียบร้อยคือมันเป็นเทคนิคนิดหน่อยนะก็คือถ้ามันนี่นี่ก็วิ่งชนมันเลยอ่ะเออเจ้าใจก็วิ่งชนมันไปเลยนะเออโอเคตัวนี้นี่เลเวลเก้าสิบนี่เลเวลสวยเอาเรื่องอะเนี่ยเต่าหรือวะเต่าเรามีอย่างนะถ้าจำไม่ผิดนี่เต่าเลยไม่มีนะเอาเอาไปด้วยเลยละกันเออคือแบบถ้าว่าเป็น อี พี ที่แบบเราจับเต่าละกันถ้าว่าเป็นเก็บเป็นคอลเลคชันไงเออเราแบบไม่ได้มาเล่นหรอกเก็บเป็นคอลเลคชันงั้นแหละเออนี่นวดไปเลยนวดไปเรื่อยๆตอนนี้นี่เราจับไม่ได้ว่ะจับไม่ได้นี่ก็นวดไป เฮ้ยนวดไปอีกไอตัวไอตัวด้านล่างนี้อย่าอย่าเยอะอย่าเยอะนะเราอ่ะไอตัวด้านล่างเนี่ยยิงตูดเลยดูเพื่อนเองไว้ซะก่อนเนี่ยนวดได้ไหมอยากโดนนวดเออเฮ้ยอยากโดนนวดไปเนี่ยเรียบร้อยแต่เองอ่ะบอกเลยนะเองจะไม่ได้โดนนวดไปนี่หรอกเองจะโดนหอกขานวดต่างหากเออมาสิครับก็ก็ก็มาสิครับเรียบร้อยโอเคไอตัวนี้นี่เลเวลแปดสิบห้าใส่เบอร์รี่เข้าไปเลยเอาไปสักหนึ่งพันนี่ก็น่าจะเลือกเฟือแล้วมันชื่อว่าอะไรเออยงเนงเซ C A R C A R P โอเค เอ่อ C A R R นี่ไงโอ้ได้อยู่ตอนนี้นี่กลายเป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดว่ะเอาเรื่องเออเจ้าใจนี่เอาเรื่องมาเดี๋ยวเราลอง test speed โอ้ speed นี่ก็ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะสำหรับเต่าอ่ะเออเจ้าใจเลือดนี่เอาเยอะๆเลยนะเลือดนี่ต้องเยอะๆเออ speed นี่ยากได้สักประมาณหกร้อยว่ะเอาเอาเจ็ดร้อยไปเลยแล้วกัน speed เจ็ดร้อยแล้วก็ damage นี่เอาหุ้ย damage ขึ้นเยอะจังวะเออทำไม damage ขึ้นเยอะจังวะ เออเออเอาไปอีกเออนอกนั้นนี่เป็น speed เลยแล้วกันกลัวมันช้าไงเอออุ้ยได้อยู่ เฮ้ยถ้าแบบฟาเบอรี่ได้ด้วยนะ เออเจ้าใจถ้าฟาเบอรี่ได้ด้วยนะเออโอเคเดี๋ยวเราเอาไว้ด้านนอกฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะคือเดี๋ยวนอกรอบเรามาเก็บนั่นเองอ่า เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวหายไม่ใช่แล้วหรอกเออสไปโนอ่านี่สไปโนอยู่ฝั่งนี้สไปโนซอรัสกลายเป็นเลเวลเออหนึ่งร้อยสามสิบสี่ว่ะเอาเรื่องมาใส่อ่านเข้าไปเลยแล้วกันนะไอตัวนี้นี่ค่าพลังเดิมๆมาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเออแต่แบบมันยังใช้ได้ไม่พอเออแต่แต่มันยังใช้ได้ไม่พอนะโอเค speed นี่เอาเยอะๆเลยนะ speed นี่อยากได้สักประมาณสองร้อยไปเลย เออ speed สักสองร้อยห้าสิบไป เอาเยอะๆนะนี่นอกนั้นก็เป็นทางด้านของ damage เลย damage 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 ครบหนึ่งแสนอ่าถ้างั้นนี่เอาเป็นเลือดต่อเลยมาเดี๋ยวเราขออนุญาตทำการใช้สูตรเพื่อรีเลือดเลยแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้สูตรในการรีเลือดนี่คือการผจญภัยของเรามันจะไม่สนุกนั่นเองซึ่งวันนี้นี่ผมก็มีภารกิจไปสำรวจเป็นเอ่อดินแดนกริฟฟินนั่นเองคือเราก็วางแผนจับกริฟฟินเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละไปกันดีกว่าไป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  รู้สึกว่าวิ่งสี่ขานี่จะเร็วกว่าวิ่งสองขานะแต่รู้สึกว่าวิ่งสองขานี่มันจะตีไวกว่าเออโอ้ยงงว่ะพูดพูดเองงงเองช่างมาเถอะเออจ้างใจช่างมาเถอะโอเคไปดีกว่าไปดีกว่าไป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  ซึ่งเอ่อที่เกิดกริฟฟินนี่ก็จะอยู่บริเวณดินแดนทะเลทรายเลยซึ่งวันนี้นี่เราก็จะไปผจญภัยกันนั่นเองเอาอีกแล้วผจญภัยอีกแล้วเออตั้งแต่ อี พี นี้ก็ผจญภัยทุก อี พี เลยดิแม่เฮ้ยบอน่าสนใจอยู่ แต่จะว่าไปตรงนี้นี่ไม่มีตัวอะไรเจ๋งๆเลยหรือว่าทำจริงนี่ล้อเล่นก็ใช่ไหมเนี่ย เฮ้อไม่มีจริงๆว่ะไอ้พวกนี้ในเกกะอยากเกกะจะได้บ่เออจ้าใจอยากเกกะจะได้บ่ ไอ้พวกงูพวกนี้นี่น่ารำคาญว่ะเฮ้ยฆ่าทิ้งให้หมดเลยเจอตัวอะไรนี่ก็ฆ่าทิ้งให้หมดเลยนะเฮ้ยไอ้ตัวขี้ขโมยนี่เฮ้ยตรงนี้นี่ตัวขี้ขโมยอย่าจังว่า เออไอตัวพี่เสือพี่เสือนี่ก็ต้องฆ่ามันด้วยนะคือพี่เสือเนี่ยเราเอาไว้คือถ้าเราฆ่ามันนี่เราเอ้ยตัวไหนขโมยของวะเดี๋ยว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 เออมาเด้มาเด้ตกใจหมดเอ้ยเอาฟ้าเอาเจอเอาฟ้าใช่เลยเฮ้ยตบไปดิดูได้สิว่าเราจะได้อะไรเอ่ยเอาฟ้าโอ้โหไม่ได้อะไรเลยว่ะท่ามจริงเออคือแบบผมเออระหว่างที่แบบ ผมกำลังฟาร์มนอกรอบนี่ผมค้าเอาฟ้ามาเยอะมากเลยคือแบบแต่ละตัวนี่ให้แต่ของดีๆทั้งนั้นเออแต่อัลฟาแรปเตอร์นี่เป็นตัวที่แบบให้ของ มันมันแล้วแต่ตัวเออตรงเนี้ยมันนี้ว่ามันแล้วแต่ตัวนะเออเกะกะไอ้พวกนี้อะไรตรงนี้นี่เมื่อกี้นี่เห็นแก๊งโยเป็นแก๊งเลยนะเป็นแก๊งเลยนะอยู่ไหนเอ่ย หายไปแล้วว่ะโอเคปล่อยไปแล้วกันนะไอ้พวกนี้อะไรพวกนี้นี่เกะกะจริงๆเว้ยเกะกะเหลือเกินเฮ้ยโอเคถ้างั้นนี้เดี๋ยวเราลองวิ่งมาทางด้านฝั่งนี้ดูหน่อยเซ่เออไอ้ตัวนี้นี่เก็บเอาไว้ส่วนสไปโนตัวนี้สไปโนตัวนี้เลเวลยี่สิบปล่อยไปแล้วกันเนาะสำหรับสไปโนเนี่ยคือแบบเผ่าพันธุ์เดียวกันไงเออเผ่าพันธุ์เดียวกันนี่เราก็ไม่ค้าแต่ถ้าไม่ใช่นี่ก็เรียบร้อย ไม่ใช่นี่เสร็จผมแล้วตรงนี้นี่แก๊งอะไรเนี่ยแก๊งอะไรเนี่ยฮะไอ้พวกฟงแมลงเอ้ยเฮ้ยเห็นแล้วงดเงียดเห็นแล้วอยากกินแมลงทอดเลยว่ะ ใช่ปะวะเออมันเกี่ยวไหมเนี่ยโอเคนี่เราเอาคุ้งข้องเก็บใส่ตัวก่อนเลยข้อที่จำเป็นนี่ก็เก็บให้หมด <laughs> เออถ้าจะข้อที่จงจับปุ้งจับเป็นเนี่ยเก็บให้หมดเลยนะไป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  วันนี้อยากจะเจอตัวนี้ที่มันเทพๆอ่ะเราเรียกเสกบอสออกมาเลยไหมเออเพราะว่าต้องเสกบอสแล้วแหละคือแบบเข้าใจไหมว่าถ้าเราไม่เสกบอสนี่มันมันตีไม่มันนะเออเอ้ยวันนี้นี่เอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันโน่บอสสามตัวเลยไหมเออบอสลิงบอสมังกรบอสแมงมุมมาเฮ้ยต้องมาแล้วทุกวันเนี้ยเฮ้ยแต่แบบ ถ้างั้นนี่เราก็อาจจะได้ข้องเทคก้อนก้อนตีบอสจริงๆนะเออเจ้าจ๋าเราอาจจะได้ใช้ข้องเทคก้อนตีบอสจริงๆก็ได้นะเฮ้ยแล้ววันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยคือแบบทำไมมันสว่างมันพายุสายหรือไงวะเนี่ยเออแปลกดีว่ะเฮ้ยคือแบบเพื่อนๆที่ตอนนี้อาจจะเป็นพายุสายนะมองอะไรถ้าไม่เห็นเลยคือแบบมันสว่างจ้าซะละเกินนะเจ้าจ๋ามันสว่างจ้าซะละเกินเฮ้ยสว่างเกินไปไปไหนก็ไม่ดีนะ แล้วจะว่าไปถ้าตอนนี้ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยเลยท่ามจริงโอเคถ้างั้นนี่ก็ไม่เป็นไรถ้างั้นนี่เดี๋ยวเราไปสำรวจเป็นฐานะของไอ้นี้ก่อนเลยเอ่อดินแดนกริฟฟินก่อนเลยนะก่อนที่เราจะไปทะเลทะล่าทะลือทะดุงที่อื่นนะนะคือถ้าเราไม่สำรวจทำภารกิจได้มาจบนี่เราน่าจะไปเรื่อยเปื่อยอ่ะเออประมาณนี้ไปเรื่อยเปื่อยแน่นอนเออเกะกานะเราเนี่ยเออไอ้พวกนี้อะไรพวกนี้อะไร เฮ้ยมามามาตรงนี้ป้าของไฮเออมาสิครับซึ่งดินแดนกริฟฟินนี่น่าจะอยู่ทางฝั่งนี้แน่นอนนี่ก็พอจำทางได้อยู่ เออเจ้าใจก็พอจำทางได้อยู่นะนี่ โอเคดูหน่อยสิว่ากริฟฟินวันนี้นี่เกิดเยอะหรือเปล่าเอ่ยเออกริฟฟินแต่ละตัวโว้วันนี้นี่ มีแต่เออตั้งแต่ที่ผมล้างเซิร์ฟเวอร์ไปรอบหนึ่งนี่ก็มีตัวเลเวลสวยๆเกิดเยอะเอาเรื่องกันเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไอตัวนี้นี่เลเวลห้าสิบห้าแต่เมื่อกี้เห็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่นะเฮ้ยใช้ได้อยู่เฮ้ย มีไอ้งูยักษ์นี่ด้วยว่ะเฮ้ย ไอ้งูยักษ์นี่เลย เออน่าจับนะเฮ้ยโกเลมเดี๋ยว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 ไอ้ตัวนี้นี่ยักษ์เกก้าเฮ้ยตกใจหมดเลยเล่นทีเพิ่นะเราอะโลกจิตเออสโตเกอร์แล้วหาเดปั๊มหนึ่งเฮ้ยป้าบอกให้ป้าบอกให้ป้าบอกให้มาดิยาเขาเรียกว่ายาเยอะยาเยอะใช่ไหมเฮ้ยไม่ชอบเลยพวกเยอะๆเนี่ยเกะกะจริงๆไอ้พวกนี้นี่มาทำแล้วมันเนี่ยตีกันตีไม่โดนสักที เออแต่แต่ตีก็ก็ตีไม่โดนสักทีนะเฮ้ยมาสิครับก็มาสิครับเอ้ยก็ตรงนี้นี่ก็ถือว่ามีตัว คารวะกิฟฟินเยอะอยู่พอสมควรก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เลเวลเยอะๆนี้เริ่มเกิดแล้วก็ถือว่าเดี๋ยวเอาไว้พัฒนาแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาจำนั่นเองโอเคถ้างั้นนี่ท้ายคลิปนี่เอาเลยมาเออถ้างั้นนี่เดี๋ยวเราทำการเสกบอสมาตีเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลากันนั่นเอง โอเคครับตอนนี้นี่ผมก็ได้ทำการเสกบอสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอสตัวแรกของเรานี่ก็จะเอาเป็นบอสลิงก้อนเลยแล้วกันนะอันนี้นี่จะเป็นบอสระดับอัลฟาเลยมาสิครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยบอสลิงเอาบอสลิงแตกเฉยโอ้ยเฮ้ยก็ก็ตัวมันโหดอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอพวกนี้อะไรเนี่ยไอพวกนี้อะไรเนี่ยเกะกาว่ะโอเคต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปจัดบอสแมงมุมต่อเลยไหมเออเอาบอสแมงมุมต่อเลยแล้วกันนะบอสลิงมันกระจอกเกินไปอ่ะสู้แบบ เออแค่ขี้เล็บนิดเดียวพ่อก็ไม่ได้นะเออบอสอุ้ยบอสแมงมุมนี่ได้อยู่อุ้ย damage damage ทีจัดเลยอ่ะเฮ้ยแต่แบบก็ไม่สะทกสะเทือนพ่อมอยู่ดีเลยเว้ย เรียบร้อยหนึ่งตัวอุ้ยอุ้ย damage อุ้ย damage นี่เยอะจัดเลยเออเดี๋ยวเราเคลียร์ลูกแมงมุมด้วยเลยแล้วกันนะไอ้พวกนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยมามาเดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้นี่คือตัวของเรานี่กำลังเดิน slow อยู่นั่นเองเฮ้ยไอ้พวกลูกแมงมุมนี่เคลียร์เลยเคลียร์เลยเฮ้ยเคลียร์เลยเรียบร้อยบอสตัวสุดท้ายของเรานี่ก็จะเป็นบอสมังกรนั่นเองซึ่งบอสมังกรนี่ก็เป็นระดับอัลฟาอีกเช่นเคยนะมาเลยบอสโอ้โหเลือดหนึ่งหลาสองแสนนะมาเซ่ ก็เข้ามาเลยก็เข้ามาเลยแต่รู้สึกว่า มันมันยังไม่ทันโจมตีเราแล้วก็ตายแล้วนะเออ คือแบบมันมันยังไม่ได้เตรียมตัวโจมตีเราเลยแต่ตัวเอ้ยไม่ได้ว่ะคือแบบ ยังหนีไม่ได้ถ้างั้นนี้เดี๋ยวขออนุญาตเสกบอสคิงไททันมาเลยแล้วกันนะเออต้องบอสต้องเป็นบอสคิงไททันเท่านั้นแล้วแหละจังหวะเนี้ยคือถ้าไม่ใช่บอสคิงไททันนี่เพราะว่าไม่น่าจะมีตัวอะไรเอาเอาสไปโรของเราอยู่แล้วนะโอเคถ้างั้นนี้เดี๋ยวเราทำการเสกบอสคิงไททันตัวสุดท้ายออกมาตีเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานั่นเอง โอเคครับตอนนี้นี่อัลฟาคิงไททันก็อยู่ด้านหน้าของเราไปที่เรียบร้อยแล้วมาตอนนี้นี่เลือดเข้ามานี่เท่าไรเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวไหนเนี่ยอ๋อมีพวกนี้มาตีเราด้วยว่าเออมาดิดาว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 เลทีเพอร์เลทีเพอร์ฮะโอ้ย slow สลุง slow ไอตัวนี้นี่เลเวลโอ้ยเลเวลสองพันห้าทำจริงโอ้ยเข้ามาเลยเออตีเลยหุ้ยตีแทบไม่เข้าเลยมาดิมาดิมันจะใช้ท่าอะไรเนี่ยเสี้ยวนะเว้ยอย่ากระทืบลงมาก็พอแล้วไม่งั้นปิวเออไม่งั้นโอ้โหพวกเรานี่ตัวเท่าขี้เหล็บอะวิ่งนี่ดีรออะไรว้า โอ้โห เฮ้ยอุ้ยโคตรเถื่อนเออมันต้องอย่างงี้ดิโอ้ คือว่า ข้อแค่ตายนี่ก็ทุกข์ใจแล้วเออโอ้ยมันโหดจังวะเฮ้ยอย่างนี้ต้องเอา wyvern ไปตบแล้วแหละเออต้องเอาแก๊ง wyvern ไปตบแล้วนะมั้งเนี่ยเฮ้ยนะปั๊มหนึ่งเออเดี๋ยวมันต้องเจอ wyvern wyvern นะหมอไปเลยไป แก๊ง wyvern ไปกันเฮ้ยลุกขึ้นมาเลยลูกพ่อไปกันไปกันไปกันดูได้สิว่ามันจะสามารถชนะแก๊ง wyvern ของเราได้หรือเปล่านะเฮ้ยบินไปนี่แหละไม่ต้องตัดคลิปเราขี้เกียจเออช่วงนี้นี่ขี้เกียจอยู่นะอุ้ยแต่แบบ อาจจะต้องตัดคลิปนะเพราะไอ้พวกนี้นี่บินช้ามาก เออจ้าใจบินช้ามากเลยโอเคถ้างานนี้เราตัดไปตอนที่เราเจอบอสคิงไททันเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองโอเคครับตอนนี้เนี่ยพ่อก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมังกรของเรานี่ก็พอเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปเลยเปิดเลยพ้นเลยป่าหายโอ้โห damage ห้าร้อยแทบไม่สะทุกสะเทือนอะไรเลยอ่ะแต่ว่าดีพ้นพ้นอีกโจมตีเออโจมตีเลยโจมตีเลยพ้นอีกนี่เทน้ำซ่าลงไปเลยโอ้โหแตกไปหนึ่งตัวโอ้พระเจ้าช่วย damage กี่สิบล้านมาเนี่ยเฮ้ยอย่าโดนมันตีนะ เฮ้ยนี่เจมเลยเฮ้ยทึกตัวเล็กก็สู้นะเว้ยเออตอนแรกมันดีกว่าทึกตัวเล็กพ่อก็สู้เฮ้ยสู้สู้ตายสู้ตายจริง <laughs> สู้ตายนี่ตายจริงโอ้โหสู้ไม่ไหวอะนะแต่ว่าตอนนี้นี่เรายังไม่มีตัวเทพมากพอนั่นเองก็ เออเอาไว้เอาเอาไว้แก้แค้นละกันเออเจ้าใจเอาไว้แก้แค้นละกันนะแต่ว่าสู้ไม่ไหวจริงๆว่ะเออถ้าเอาจระเข้ไปนี่จระเข้นี่น่าน่าจะแบบกลายเป็นจระเข้อบกรอบเลยทีเดียวนะเยียบแบนเลยเออเจ้าใจจระเข้ที่ได้จะถูกเยียบแบนเลยนะจระเข้ลูกพ่อ เออโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งผมด้วยละกันเนาะวันนี้นี่ก็ถือว่าอย่าไปทำตามละกันคือแบบ จากคนเปรี้ยวๆนี่ให้เปรี้ยวเลยทีเดียว <laughs> เออถ้าจากวันนี้นี่คือให้เปรี้ยวเลยทีเดียวนะแตกหมดเลยเออแบบเลือแต่ตัวธรรมดาธรรมดานะโอเคถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนี้นี่ก็สามารถ donate มาได้เลยนะครับสิบบาทยี่สิบบาทก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันเนาะโอเคถ้างั้นนี่ก็ไว้เจอกับผมใน part หน้านะครับผมไปแล้ว bye.